เอาล่ะทุกคน ในตอนที่ หก นี้เนี่ย เราจะมาพูดถึงเรื่องพระคัมภีร์ได้เวลาใช้สมองกันแล้ว
โอเคทุกคนประเด็นหลักของวันนี้คือภาพใหญ่ๆของตอนนี้คือเคล็ดลับการอ่านพระคัมภีร์จุดมุ่งหมายของวัตถุประสงค์ของพระ
โทษทีทุกคน
ชอบนะเป็นคำถามที่ดีเลยเราไปลอนดอน
คัมภีร์ แล้วพระคัมภีร์คือ
ไปลอนดอน
กันเถอะ
อะไร
ก็ดีนะเราอาจจะไปที่มหาวิหารเซนต์พอลสัมภาษณ์นิกกี้กัมเบิล แล้วก็ที่จริงผมก็มีป้าอยู่ที่นั่นด้วยนะไม่ใช่ป้าแท้ๆหรอกนะ
อะไรนะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าคือ
เฮ้ยทุกคนเรามาตอบคำถามกันสักข้อ
อ๋อ
อ่าใช่
หนึ่งไหมสมมุติว่าเราติดอยู่บนเกาะร้างต้องนำของติดตัวไปได้แค่สองสามอย่างเราจะเอาอะไรไปอ่ะ
ผมชอบคำถามนั้นนะ
เอาเราจะเริ่มกันที่เกาะร้างสมมติว่าให้เบนติดเกาะร้างก็แล้วกัน
เดี๋ยวว่าไงนะ อ๋อ อ๋ออืมโอ้เลือกได้ดีนี่
สมมุติว่าคุณติดอยู่ในเกาะร้างแล้วเอาของไปได้สามสิ่งคุณจะเอาอะไรไป
ฮ่า วันนี้ดีจังเลย
คัพเค้กค่ะเพราะเป็นของโปรดของฉันเลย
MacBook Pro ครับ
มือถือครับ
ผมจะแบกตู้เย็นไปด้วย Power Bank ที่ไม่มีวันหมดไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีจริงไหม
เกาะมันใหญ่แค่ไหนอะ
เอ่อคู่มือการสอนสร้างแพมั้งค่ะ
เอาเมล็ดแตงโมไปได้ไหม
<laughs>
ฉันคงเอาเอ่อเครื่องเล่นเพลงไปนะคะ iPod อะไรแบบนี้
ตูตี้มีเสื้อผ้าแต่ไปด้วยเสื้อผ้าของฉันค่ะ
ฉันจะเอาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ไปค่ะจะได้อ่านหนังสือได้ทุกเล่มเลย
อาหารไว้กินตลอดชีวิตค่ะ จะดีไหมก็ดีเนอะเออก็เอาอาหารไปได้ไหม
จะเอาอะไรไปอีกดีนะ
ลาซานญ่าค่ะ
แฮมแรงเลมอนค่ะ
เบอร์รี่สวีเดนค่ะ
เพื่อนดีๆสักคนครับเออไม่ผมไม่เอาไปดีกว่า <laughs> สมมุติว่าคุณติดอยู่ในเกาะร้างแล้วเอาของไปได้สามสิ่งคุณจะเอาอะไรไป
หนังสือที่มียอดจำหน่ายสูงสุดตลอดกาลบางเล่มเช่น The Hunger Games ไตรภาคมียอดขายกว่า ห้าสิบ ล้านเล่ม นาเนียตอนราชสีห์แม่มดกับตู้พิศวงมียอดขายกว่า แปดสิบห้า ล้านเล่ม และ The Lord of the Rings ไตรภาคมียอดขายกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเล่ม แต่จำนวนกว่า สี่พัน ล้านเล่มคือยอดจำหน่ายของพระคัมภีร์ครับ ทุกๆปีจะมีการแจกและขายพระคัมภีร์กว่า หนึ่งร้อย ล้านเล่ม มีการแปลเป็นภาษาต่างๆมากกว่าวรรณกรรมเรื่องไหนๆแอปพระคัมภีร์ของ YouVersion ได้รับการดาวน์โหลดกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านครั้ง และรองรับได้มากกว่า หนึ่งพัน ภาษา พระคัมภีร์เป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดในรอบปีของทุกๆปี เป็นหนังสือที่เป็นที่นิยมที่สุดตลอดกาล
สำหรับหลายๆคน พระคัมภีร์ถือได้ว่าเป็นสมบัติที่ล้ำค่ามากที่สุด และพระคัมภีร์มีพลังมากถึงขนาดเผด็จการบางคนและรัฐบาลในหลายประเทศประกาศให้เป็นของผิดกฎหมาย ผู้คนยอมเสี่ยงถูกปรับติดคุกและถูกลงโทษเพื่อลักลอบนำพระคัมภีร์เข้าไปในบางประเทศ
บางคนถึงกับยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อแบ่งปันเรื่องราวในนั้นกับผู้อื่น ผมได้ยินเรื่องของมาเรียมและมาซิเยที่เสี่ยงชีวิตในการแบ่งปันความเชื่อในบ้านเกิดของตน พวกเขาเดินทางหลายไมล์ไปตามบ้านแต่ละหลังทุกคืน แล้วก็หย่อนพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ในตู้จดหมาย หลังจากสามปี พวกเขาแจกพระคัมภีร์ได้มากกว่า สองหมื่น เล่ม แต่พวกเขาก็ถูกจับในที่สุด มาเรียมจำวันที่มาซิเยถูกจับได้ ตำรวจพามาซิเยมาที่ประตูบ้านของเธอ
ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงของเธอกับคนอื่นๆอีกหลายคนอยู่หลังประตู และฉันก็เห็นเธอยืนอยู่กับผู้คุมสามคน ฉันตกใจมากค่ะ ตอนที่พวกเขารื้อค้นบ้านของฉันจนเละเทะ และพวกเขาก็พาเราทั้งคู่ไปที่สถานีตำรวจพร้อมกับของต่างๆ เช่นพระคัมภีร์ หนังเกี่ยวกับพระเยซู พวกเราโดนสอบสวนอยู่หลายชั่วโมง พวกเขาขู่ว่าจะทรมานพวกเราตั้งแต่วันแรก ในห้องขังชั้นใต้ดินมืดๆ เราได้แต่กอดกันแล้วก็บอกลา เพราะคิดว่าน่าจะเป็นวันสุดท้ายบนโลกนี้แล้ว พวกเรากลัวมากจริงๆค่ะ ฉันจำได้ว่าสิ่งเดียวที่เราทำได้ ในห้องขังมืดๆตอนนั้นก็คือการอธิษฐานเผื่อกันและกันเท่านั้นค่ะ เราอยู่ในคุกเกือบเก้าเดือน แล้วก็มีอยู่สิบสี่วันที่เราถูกแยกออกจากกันออกมาขังเดียว ระหว่างตลอดเก้าเดือนนั้น มีการไต่สวนเกือบสิบครั้ง ขึ้นศาลสิบครั้ง ในแต่ละครั้งผู้พิพากษาและก็ผู้สอบสวนข่มขู่ว่าจะแขวนคอประหารชีวิต และเขาต้องการกดดันให้เราปฏิเสธความเชื่อในพระเยซู เราไม่มีพระคัมภีร์ติดตัว แต่พวกเราจำถ้อยคำในพระคัมภีร์ได้ พวกเราก็เลยอธิษฐานกันทุกวัน และขอให้พระเจ้ามอบพลังให้กับเราในการใช้ชีวิตตามพระคำ และเพื่อที่จะสำแดงพระองค์ผ่านการกระทำของเราต่อนักโทษคนอื่นๆ เกือบเดือนที่เก้าตอนที่เราได้ยินว่ามีผู้คนสนับสนุนพวกเราจากหลายที่ต่างๆทั่วโลก และการสนับสนุนนี้ก็ได้กดดันให้รัฐบาลปล่อยตัวเรา ทั้งๆที่ไม่เต็มใจ จำได้ว่าเมื่อสองปีที่แล้ว เราอยู่ที่ออสเตรเลีย และมีคนชวนให้ไปแบ่งปันที่โบสถ์ หลังจากที่เราเล่าเรื่องเสร็จ ก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งขึ้นมาบนเวที และทั้งคู่ต่างก็ร้องไห้ และเริ่มเล่าเรื่องของพวกเขา เขาบอกว่าภรรยาเจอพระคัมภีร์เล่มหนึ่งที่เราหย่อนไว้ในตู้ไปรษณีย์ พวกเขาได้เจอพระคัมภีร์ และทั้งครอบครัวก็มาเชื่อพระเยซูเพียงแค่ได้อ่านพันธสัญญาใหม่ที่เราหย่อนไว้เพียงเท่านั้น
แล้วพระคัมภีร์คืออะไร พระคัมภีร์คือหนังสือ ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือเป็นหนังสือหลายๆเล่มรวมกันว่าไบเบิล มาจากภาษาละตินว่าบิบเลีย แปลว่าหนังสือหลายเล่ม แหล่งรวมหนังสือ พระคัมภีร์แบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ คือภาคพันธสัญญาเก่าและภาคพันธสัญญาใหม่ ภาคพันธสัญญาเก่ามีความยาวมากกว่าและเนื้อหาในนั้นถูกเขียนขึ้นก่อนที่พระเยซูจะเกิดส่วนพันธสัญญาใหม่ถูกเขียนขึ้นมาทีหลังหากนำช่วงเวลาที่ถูกเขียนขึ้นทั้งสองพันธสัญญามารวมกันจะได้ระยะเวลาราวๆ หนึ่งพันหกร้อย ปีโดยมีผู้เขียนอย่างน้อย สี่สิบ คนไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์นักวิชาการคนเก็บภาษีนักปราชญ์ชาวประมงนักกวีข้าราชการนักประวัติศาสตร์ครูผู้เผยวจนะและแพทย์พวกเขาต่างเขียนวรรณกรรมรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์โคลงกลคำพยากรณ์และจดหมายพระคัมภีร์ถูกเขียนขึ้นโดยมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คริสเตียนก็เชื่อด้วยว่าพระเจ้าดลใจให้เขียนขึ้นทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันแล้วมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
สถาปนิกชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งคือเซอร์คริสโตเฟอร์เรนเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่สร้างมหาวิหารเซนต์พอลในลอนดอน เขาเป็นหัวหน้าสถาปนิกในโครงการก่อสร้างซึ่งใช้เวลากว่า สามสิบหก ปีจึงสร้างเสร็จ ในฐานะสถาปนิกเขาได้วางแผนอย่างละเอียดว่าควรวางหินแต่ละก้อนตรงไหน และถึงแม้เขาไม่ได้เป็นคนวางหินเหล่านั้นเองเลยสักก้อน แต่ก็ไม่มีใครคัดค้านได้ว่าเขาเป็นคนสร้างเซอร์คริสโตเฟอร์เรนเป็นแรงบันดาลใจอยู่เบื้องหลังการก่อสร้างทั้งหมดสำหรับพระคัมภีร์เองก็เช่นกันที่มีผู้เขียนอยู่หลายคนแต่มีสถาปนิกคนเดียวที่เป็นแรงบันดาลใจอยู่เบื้องหลังทั้งหมดซึ่งก็คือพระเจ้า
ในสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหกกล่าวว่าพระคัมภีร์ทุกตอนคือไบเบิลได้รับการดลใจจากพระเจ้าอธิบายง่ายๆก็คือพระเจ้าเป็นแรงบันดาลใจเบื้องหลังพระคัมภีร์ทุกตอนพระคัมภีร์ไม่ใช่แค่หนังสือรวบรวมงานเขียนแบบสุ่มแต่เป็นข้อความบอกรักจากพระเจ้าต่อโลกนี้
คุณคิดว่าเป้าหมายวัตถุประสงค์ของพระคัมภีร์สำหรับยุคนี้คืออะไร
เป็นเรื่องราวที่มีคุณค่าในกาลเวลาแต่จะเชื่อหรือไม่นั้นเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล
พระคัมภีร์เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมากเลยภัยปัญญาใช่ไหมคะ
เป็นหนังสือประวัติศาสตร์ที่ดีครับ
ผมว่าคนตีความพระคัมภีร์ตรงตามตัวอักษรเกินไป
ฉันว่าหลายๆคนหลงทางอยู่ในโลกใบนี้และพระคัมภีร์ก็ช่วยให้พวกเขาพบความหมายของชีวิต
พระคัมภีร์นำเสนอทางที่เราควรจะเดินเพราะแค่หนังสือเล่มหนึ่งถ้าคุณอยากอ่านคุณก็อ่านแต่ว่า ความคิดเห็นคนเราเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันซับซ้อนรู้สึกว่า วัตถุประสงค์จริงๆนะถูกบิดเบือนไป
ทำให้คนเรามีบางอย่างให้เชื่อค่ะ
ใช่แน่นอนเลยครับ
เพื่อสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกัน
ผมว่าพระคัมภีร์เป็นคู่มือเอ่อการใช้ชีวิต
แนวทางครับ
แนวทางมั้งคะแบบเดียวกับคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เล่มอื่นๆถ้านั่นก็คือสิ่งที่คุณจะยึดถือและถ้านั่นเป็นหนทางที่คุณอยากจะใช้ชีวิตฉันว่ามันมีวัตถุประสงค์แน่นอนค่ะ
คุณคิดว่าเป้าหมายวัตถุประสงค์ของพระคัมภีร์สำหรับยุคนี้คืออะไร
หากคุณหยิบพระคัมภีร์ขึ้นมาและลองสุ่มเปิดดูคุณอาจจะรู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่ได้เจอส่วนใหญ่แล้วคุณอาจจะเปิดไปเจอช่วงกลางๆของเรื่องราวหรือจดหมายหรือบทเพลง
หรือคุณอาจเจอถ้อยคำแห่งปัญญาและคำแนะนำสำหรับใช้ในชีวิตในสองทิโมธีกล่าวว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสั่งสอนว่าอะไรคือความจริงเพื่อชี้ให้คนเห็นถึงสิ่งที่ผิดในชีวิตช่วยในการแก้ไขข้อบกพร่องและสอนให้เราทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อเตรียมคนของพระเจ้าให้พรักพร้อมสำหรับการดีทุกอย่าง
พระคัมภีร์หรือพระคำของพระเจ้าเป็นสิ่งมีสิทธิอำนาจสูงสุดในความเชื่อและการดำเนินชีวิตของเรา พระคัมภีร์พูดถึงสิ่งที่เราเจอในแต่ละวัน เช่นเพื่อน เงินทอง การทำงาน ความเจ็บปวด และความสุข พระคัมภีร์เป็นคู่มือบอกว่าเราควรใช้ชีวิตยังไง และบอกขอบเขตที่เราควรทำ บางคนอาจบอกว่าฉันไม่อยากได้หนังสือกฎระเบียบ ถ้าทำตามต้องเสียอิสระไปแน่ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างไม่มีขอบเขตหรือแนวทาง ชีวิตเราคงยุ่งเหยิงน่าดู ลองนึกถึงการขับรถ กฎจราจรช่วยให้เราขับได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น หรือกีฬาที่ไม่มีกติกาคงเป็นอะไรที่แย่มาก
คโนเดลต้องกลับมาทำแต้มให้ได้ในหลุมนี้ หลังจากที่หลุดทำโบกี้ไปที่หลุม สิบสี่ และตอนนี้เขาดูเหมือนพร้อมที่จะลุยแล้ว
โอ้เล่นได้เยี่ยมครับ เป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งของคาโนเดล
เราจะพบอิสระที่แท้จริงในชีวิตเมื่อเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ห้ามเราฆ่าคนเพราะต้องการทำลายความสนุกของเรา แต่พระองค์ห้ามเพราะพระองค์รักเรา พระเยซูสรุปคำสอนของพระเจ้าไว้แบบนี้นะครับ พระองค์กล่าวว่ารักพระเจ้าและรักผู้อื่น หากคุณเคยลองอ่านพระคัมภีร์มาก่อน คุณอาจจะพบส่วนที่น่าสับสนและทำให้เกิดคำถามมากมาย ถ้าคุณพบว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ อ่านต่อไป ยิ่งคุณอ่านและก็เชื่อว่าเป็นพระคำของพระเจ้า พระองค์จะให้ชีวิตกับคุณมากขึ้น และคุณจะเริ่มเข้าใจในพระวจนะในส่วนที่สับสน
ใช่ครับนั่นคือสิ่งที่ผมพบหลังจากได้อ่านพระคัมภีร์มาหลายปีหลายคำถามที่เคยมีก็ได้รับคำตอบแล้วตอนนี้เองผมก็ยังมีคำถามมากมายแต่มันคือการเดินทางครับยิ่งผมอ่านมากผมก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้น
พระเยซูคือกุญแจที่ทำให้เราเข้าใจพระคัมภีร์ทั้งเล่มเนี่ยแหละครับ เราตีความพระคัมภีร์ผ่านมุมมองของพระเยซู
พระกิตติคุณลูกาได้บรรยายเหตุการณ์ที่พระเยซูได้เดินไปกับสหายสองคนหลังจากที่พระองค์เป็นขึ้นจากความตายพวกเขากำลังเดินทางไปเมืองเอมาอุสระหว่างทางแบบที่เราเดินนี้พระเยซูก็พูดกับพวกเขาถึงพันธสัญญาเก่าเริ่มต้นจากปฐมกาลเรื่อยมาพระองค์แสดงให้พวกเขาเห็นวิธีการต่างๆที่พระคัมภีร์พูดเกี่ยวกับพระองค์
พระคัมภีร์ทั้งเล่มเหมือนกับลูกศรอันใหญ่ที่ชี้มาที่พระเยซูครับ แล้วนั่นก็คือสิ่งแรกที่พระเจ้าต้องการแสดงให้เราเห็นคือพระองค์เอง
พระเยซูคือการเปิดเผยสูงสุดของพระเจ้าเราเห็นพระลักษณะของพระเจ้ามากขึ้นและมากขึ้นผ่านทางพระเยซูครับ
พระคัมภีร์เป็นส่วนที่สำคัญมากระหว่างความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าวันต่อวัน
พระเจ้าเคยพูดเอาไว้และยังพูดกับเราจนถึงทุกวันนี้ในแง่หนึ่งพระคำของพระเจ้าก็เหมือนจดหมายจากพระเจ้าเมื่อผมได้รับจดหมายจากคนที่ผมรักเช่นเมลิซาภรรยาของผมผมก็ให้คุณค่ากับมันผมจะยึดมันเอาไว้พระคัมภีร์ก็เช่นเดียวกันมันเป็นสิ่งที่พิเศษเพราะเราได้ยินเสียงของพระเจ้าผ่านทางพระคัมภีร์
ชีวิตของผมผมไม่ได้เป็นคริสเตียนมาก่อนครับ ผมมาจากครอบครัวทนายความที่ว่าความในศาล ผมเป็นทนายว่าความมาหลายปี พ่อผมก็เป็นทนาย แม่ผมก็เป็นทนาย พี่สาวผมก็เป็นทนาย ลูกชายผมก็มีคุณสมบัติเป็นทนายได้ ลูกสาวผมก็มีคุณสมบัติเป็นทนายได้ ทั้งปู่และตาของผมก็เป็นทนายกันหมด ลุงผมก็เป็นทนาย ถ้าเรามีแมวมันก็คงเป็นทนายด้วยเหมือนกัน พ่อผมเป็นคนยิว แต่ไม่ค่อยสนใจศาสนาท่านนิวรอดจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยิวมาได้ หลายคนในครอบครัวตายจากเหตุการณ์นั้น แม่ผมก็ไม่ใช่คนที่ชอบไปโบสถ์พ่อบอกว่าตัวเองเป็นพวกไม่นับถือศาสนา และตอนที่ผมเป็นวัยรุ่น ผมก็ตัดสินใจว่าจะเป็นพวกที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า ผมเป็นพวกที่ชอบเถียงว่าไม่มีพระเจ้า ไม่ใช่ว่าผมทำเพื่อให้คนมานับถืออะไรตามผม แต่ถ้าใครพยายามที่จะเปลี่ยนให้ผมมาเป็นคริสเตียนแล้วก็ผมก็มีเรื่องให้เถียงเยอะเลย ผมรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจพวกคริสเตียนเท่าไหร่ ช่วงว่างก่อนเข้ามหาวิทยาลัยผมเจออยู่สองคน พวกเขายิ้มกันแปลกๆ ซึ่งไม่น่าไว้ใจมากๆ และตอนผมเรียนปีหนึ่งในมหาวิทยาลัยผมอยู่ห้องติดกับเพื่อนสนิทผมชื่อนิกิลี และผมเตือนเขาเรื่องพวกคริสเตียนบอกว่าทำยังไงก็ได้อย่าให้พวกมันเข้ามาในห้อง แต่ก็สายเกินไปเพราะเขาก็เคยเจอแล้ว ครั้งหนึ่ง เขากับแฟนซึ่งตอนนี้เป็นภรรยาของเขาชื่อซีลากลับมาบอกผมว่าพวกเขาเป็นคริสเตียนแล้ว ผมสยองเลย คือแบบ พวกเขาเป็นคนดีน่ารัก ผมคิดว่าจะช่วยเขายังไงดีนะ ผมก็รู้อะไรไม่มากหรอกก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองศึกษาดู ผมจึงไปหาพระคัมภีร์เก่ามาเริ่มอ่านในคืนนั้นเลย ผมเริ่มจากตอนต้นของพันธสัญญาใหม่ก่อน ผมอ่านพระกิตติคุณมัทธิว มาระโก ลูกา พออ่านพระกิตติคุณยอห์นไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ตอนนั้นตีสามเขาก็ผลอยหลับไป วันถัดมาก็อ่านต่ออ่านทั้งวันวันต่อมาก็ด้วย แล้วก็วันต่อๆมาอีกตอนนั้นผมเป็นนักศึกษาเลยไม่มีงานต้องทำ และพอผมอ่านจบพันธสัญญาใหม่ ผมก็ได้ข้อสรุปว่า มันเป็นเรื่องจริง มันเหมือนกับพระเยซูตัวเป็นๆโผล่ออกมาจากหน้าพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ และผมก็ได้พบกับพระองค์ พระคัมภีร์เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซู ชี้ให้เราเห็นพระเยซู เวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์ เวลาที่ผมอ่านพระคัมภีร์ ผมคาดหวังว่าจะได้พบกับพระเยซู คาดหวังว่าจะได้ยินพระเจ้าพูดกับผม ผมเริ่มต้นทุกๆวันแบบนี้เหมือนกับที่กินข้าวเช้าหรอครับ เริ่มจากอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ นั่นคืออย่างแรกที่ผมทำ อย่างแรกที่ทำในตอนเช้าคือการอยากที่จะพบกับพระเยซู ผมอยากจะถูกเติมเต็มด้วยความหิวกระหายฝ่ายจิตวิญญาณถ้าผมพร้อมรับวันใหม่ ผมอ่านที่ริกวอร์เรนเขียนเกี่ยวกับพระคัมภีร์และนี่มันคือเรื่องราวของผมเลย ผมพูดได้เลยว่าทุกอย่างเป็นจริงสำหรับผมเพราะผมอ่านพระคัมภีร์ทุกทุกวันมาเป็นสิบสิบปี เขาบอกว่าการอ่านพระคัมภีร์ช่วยเสริมสร้างชีวิต ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ช่วยเยียวยา สร้างตัวตน เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ ชื่นชมยินดี ช่วยให้ก้าวข้ามความทุกข์ เอาชนะการล่อลวง ให้ความหวัง ปลดปล่อยพลัง และชำระล้างความเครียดจิตใจ
คุณเคยลองอ่านพระคัมภีร์บ้างไหม เป็นอย่างไรบ้าง
เอิมที่จริงฉันอ่านพระคัมภีร์มาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะแล้วก็ท่องจำพระคัมภีร์ทุกสัปดาห์
ไม่ครับ <laughs> ไม่ ไม่เคยเลย
ฉันชอบกลับไปอ่านพระธรรมสดุดีค่ะ เพราะมันมีอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างอยู่ในนั้น และไม่ว่าจะเจอสิ่งใดในชีวิต ฉันก็สามารถใช้พระธรรมสดุดีให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆได้ค่ะ
คือแบบ เอ่อผมเข้าใจถึงคุณค่าที่พระคัมภีร์ต้องการจะสอนนะครับ แต่ผมยังรู้สึกขัดๆกับเนื้อหาบางอย่างที่อยู่ในนั้น แต่ก่อนผมรู้สึกว่าเหมือนหนังสือกฎระเบียบ เป็นหนังสือที่คุณแค่อ่านผ่านๆไปเพื่อให้แม่และครอบครัวสบายใจก็เท่านั้น ไม่เห็นมันสำคัญนะครับ จนผมเริ่มมีความสัมพันธ์กับพระเยซูจริงๆ ผมเข้าใจแล้วว่าพระคัมภีร์ไม่ได้มีไว้กล่าวโทษแต่มีไว้ช่วยผมต่างหาก
ไม่ค่ะ ฉันไม่เคยแตะต้องพระคัมภีร์เลยในชีวิตค่ะ
คุณเคยลองอ่านพระคัมภีร์บ้างไหม เป็นอย่างไรบ้าง
เอาละค่ะ นี่ก็คือเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณอ่านพระคัมภีร์ อย่างแรกเลย หาพระคัมภีร์มาค่ะ คุณอาจจะขอให้เจ้าภาพที่กลุ่มอัลฟาของคุณช่วยหาให้ หรือไม่ก็ลองอ่านพระคัมภีร์ออนไลน์ หรือในแอป เราชอบแอปพระคัมภีร์ของ YouVersion มาก
ต่อนะครับ เคล็ดลับอย่างที่สองคือหาเวลาและโอกาสที่คุณจะสะดวกที่สุด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณชอบตื่นเช้า คุณก็อาจจะใช้เวลาสักสิบนาทีในตอนเช้า หรืออาจจะเป็นหลังมื้ออาหารเช้าก็ได้
ใช่ค่ะ หรือคุณอาจจะฟังพระคัมภีร์ระหว่างเดินทางไปทำงานหรือไปเรียนก็ได้ เคล็ดลับอย่างที่สามก็คือเมื่อคุณอ่านพระคัมภีร์อย่าสุ่มเปิดแล้วชี้ค่ะ การอ่านแบบสุ่มไปมาจะทำให้คุณสับสน และอาจจะทำให้คุณหลงได้ วิธีที่ดีที่สุดก็คือค่อยๆอ่านทีละเล่ม
ครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเริ่มจากปฐมกาลหรอกนะครับ เราแนะนำให้เริ่มอ่านจากพระกิตติคุณสักเล่มหนึ่ง ไม่มาระโกก็ยอห์น เพื่อช่วยคุณนะครับ เราได้ทำแผนการอ่านไว้แล้ว ให้คุณค้นหาคำว่า Alpha Youth ในแอป YouVersion ครับ
โอเคค่ะ เคล็ดลับที่สี่ต้องรู้หมวดหมู่ของพระคัมภีร์ค่ะ
สิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้ว่ากำลังอ่านพระธรรมแบบไหนอยู่นะครับ เป็นบทกวี เป็นหนังสือประวัติศาสตร์ บางเล่มก็เป็นจดหมาย การที่รู้ว่าคุณกำลังอ่านหมวดอะไรจะช่วยคุณได้มากเลยล่ะครับ
เคล็ดลับอย่างที่ห้าถามคำถามเยอะๆค่ะ เมื่อคุณอ่านพระคัมภีร์ให้ถามคำถาม เพื่อจะให้คุณเข้าใจบริบทอย่างเช่น มันถูกเขียนถึงใคร และเกิดอะไรขึ้นในสมัยนั้น
ใช่ครับ หรือคุณอาจจะถามคำถามเช่น มันมีความหมายกับเรายังไงในวันนี้ หรือสอนเรื่องเรากับพระเจ้ายังไง
เคล็ดลับอย่างที่หก อธิษฐาน เพื่อนของฉันคนหนึ่งเขียนไว้ที่ขอบปกพระคัมภีร์ว่า อธิษฐานก่อนเปิด ทำให้ทุกครั้งที่เธอจะอ่านพระคัมภีร์ เธอก็จะจำได้ว่าจะต้องพูดคุยกับพระเจ้า
โอเคครับ อย่างสุดท้ายคือเราต้องคุยกับคนอื่นนะครับ การอ่านพระคัมภีร์ไม่ได้เป็นอะไรที่เราต้องทำอยู่คนเดียวเท่านั้น คุณต้องคุยกับเพื่อนครับ เช่น คุณอ่านอะไรอยู่ อย่ากลัวที่จะถามนะครับ
และนี่คือเคล็ดลับเจ็ดข้อของเรา
ผมจำได้ว่าเช้าวันหนึ่งก่อนไปโรงเรียนตอนผมอายุ สิบสี่ ผมนั่งอ่านพระคัมภีร์อยู่บนพื้นห้องนอน ผมนั้นเริ่มอ่านพระคัมภีร์เยเรมีย์และพระคำในบทแรกๆนั้นโดนใจผมมากเลย พระคำว่าอย่างนี้ครับ เราได้รู้จักเจ้าก่อนที่เราได้ก่อร่างตัวเจ้าขึ้นในครรภ์และก่อนที่เจ้าคลอดจากครรภ์เราได้กำหนดตัวเจ้าไว้ เราได้แต่งตั้งเจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะแก่บรรดาประชาชาติ แล้วข้าพเจ้ากราบทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายดูเถิดข้าพระองค์ผู้ไม่เป็นเพราะข้าพระองค์ยังเป็นเด็ก แต่พระองค์ตรัสตอบว่าอย่าพูดว่าเจ้าเป็นเด็กเพราะเจ้าต้องไปทุกที่ที่เราใช้ให้ไป และทุกสิ่งที่เราบัญชาเจ้า เจ้าต้องพูดอย่ากลัวพวกเขาเลย เพราะเราอยู่กับเจ้าและช่วยกู้เจ้า ในตอนนั้นผมรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังพูดกับผมมันเหมือนตัวหนังสือกระโดดออกมาจากหน้ากระดาษเลย การได้เห็นพระเจ้าเรียกเยเรมีที่อายุยังน้อยย้ำเตือนผมว่าพระเจ้าเรียกใช้เด็กหนุ่มที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจหรือคุณสมบัติเหมือนกับผม ผมถูกเติมเต็มด้วยวัตถุประสงค์ที่ลึกซึ้งด้วยความจริงที่ว่าพระเจ้ารู้จักผมก่อนที่ผมจะเกิด และพระองค์มีแผนการสำหรับผม ผมยังรู้ว่าลึกๆในใจผมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าผมจะหวาดกลัวกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแค่ไหน ผมรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับผม และพระองค์จะคอยปกป้องและนำทาง เหมือนที่พระองค์สัญญาไว้กับเยเรมี ช่วงเวลานั้นเปลี่ยนชีวิตของผมไปเลยครับ และผมก็กลับไปอ่านพระคำในตอนนั้นอยู่เรื่อยๆ ความจริงก็คือ ส่วนใหญ่แล้วเวลาอ่านผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ทุกครั้งผมไม่ได้ตระหนักรู้แบบนั้นเลย แต่ผมพบว่าการอ่านพระคัมภีร์ในทุกๆวันค่อยๆเปลี่ยนผมทีละนิดทีละหน่อยตลอดมา ตลอดเวลาที่ผ่านมาพระคำของพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงผมและปลูกฝังมุมมองที่มีต่อพระเจ้า ต่อตัวผมเองและคนอื่น ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับพระเยซูเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรมาทดแทนได้ และผมนึกถึงชีวิตที่ปราศจากพระคัมภีร์ไม่ออกเลย บางทีก็อาจจะไม่เคยลองอ่านพระคัมภีร์มาก่อน หรือไม่ได้อ่านมาสักพักหนึ่งเราหวังว่าวันนี้คุณจะมีความรู้สึกที่อยากจะลองอ่านดูนะครับ
มีใครอยากเล่นวอลเลย์บอลบ้างไหม?